สวัสดีครับเพื่อนๆ มาดูพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับ องค์นี้เนื้อสวยมากครับ พิมพ์ทรงถูกต้อง มวลสารชัดเจน เม็ดดำเม็ดแดงเม็ดเทามีหมดเลยครับ ครับ ด้านข้าง มวลสารเป็นเม็ดๆจ้ำๆนะครับ ครับ มีคราบแป้งโรยพิมพ์ ผ้าไม่เคยห้อยครับ เก็บบูชาอย่างเดียวครับผม สวยมากครับเพื่อนๆ ถูกต้องตามตำราทุกอย่างครับ ครับ อยากดูองค์จริงก็เรียนเชิญที่บ้านนะครับผม พิมพ์ทรงมาตรฐานสากลยอมรับเลยครับองค์นี้ สวยมากครับ ดูครับ ดูทุกมุมทุกมิติ ด้านหลัง มีรอยหนอนด้นครับ เม็ดสาร มวลสารยุบ เป็นเม็ดๆครับเนี่ย โผล่ขึ้นมาเป็นเม็ดๆนะ ครับ การตัดขอบมีรอยปริด้วยครับ ครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับผม